ติครับ
จากภาคเหนือไปไหนต่อ
ไปเมืองเลย
ไปเมืองเลย
<laughs> ไปที่จังหวัดเลยครับอำเภอเอราวัณตำบลผาสามยอดครับ
ไป
ท่าน หัวหน้าสำนักปลัดครับผม
และท่านรองนายกนะครับ
ที่ พัฒวิลาและก็ท่านรองนายก
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะเอ่อ
ครับผม
สปงผาสามยอดหรือศูนย์ศูนย์ประสานงานเครือข่ายนะคะ ปีนี้เป็นปีพิเศษมากเลยค่ะ เพราะว่าเราได้ทำงานเรื่องนี้มาหลายๆห่วงแล้วก็เลยมามองว่าไม่ว่าจะเป็นการจัดการคนรถถนนสิ่งแวดล้อมเนี่ยค่ะ เราได้คุยกันเสร็จแล้วปีนี้ผาสามยอดจึงได้เตรียมการตั้งแต่การประชุมการปรับปรุงภูมิทัศน์การติดกล้อง ซี ซี ที วี จุดเสี่ยงทุกจุดในตำบลผาสามยอดนะคะไม่ว่าจะเป็นทางตัดทางตัดทางร่วมเนี่ยค่ะเพื่อที่เมื่อเกิดเหตุแล้วเราจะสามารถนำข้อมูลตรงนั้นมาเพื่อดูได้แต่เหตุยังไม่เกิดนะคะสงบค่ะ สิ่งที่เราทำเห็นได้ชัดก็คือเรานำขั้นตอนการทำงานที่เป็นแบบห้าเสาหลักเหมือนที่ได้นำไปแล้วนะคะว่า คนแล้วก็นำในส่วนของป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยภาพของจังหวัดเลยนะคะจังหวัดเลยมาคุยแล้วก็แขวงทางหลวงนะคะพื้นที่รับผิดชอบแล้วก็ขนส่งจังหวัดเลยมาพูดคุยในส่วนของยานพาหนะนะคะแล้วก็ตำรวจในพื้นที่คือสภอำเภอเอราวัณแล้วก็โรงพยาบาลจะมาพูดคุยในกันกันในช่วงที่แบบว่าเมื่อเกิดเหตุแล้วส่งต่อยังไงค่ะจะเป็นลักษณะนี้โดยมีผู้นำทั้งท้องถิ่นท้องที่แล้วก็หน่วยงานภาครัฐในพื้นที่รพสตโรงเรียนนะคะแล้วก็กลุ่มองค์กรพิเศษสุดพื้นที่ตำบลผาสามยอดแม้นไม่ได้ติดถนนหลักแต่มีเหมือนแต่ว่ามีการประกอบอุตสาหกรรมโรงแบไลท์มีโรงโม่หินใกล้เคียงแล้วก็มีการขนถ่ายพืชผลทางการเกษตรช่วงนี้นะคะดังนั้นเราถึงได้จัดกิจกรรมเนื้อนี้เพื่อเป็นการป้องกันค่ะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเราได้มีการเปิดด่านร่วมกันโดยพิเศษนิดนึงคือตำบลผาสามยอดนะคะมีลูกข่ายที่อยู่ในพื้นที่ของเราสี่อบทค่ะดังนั้นสี่อบทเนี่ยก็จะมาเปิดด่านร่วมกันนะคะด้าน ในการรณรงค์ระดับภาค ของอำเภอแล้วก็มาเก็บในภาพของตำบลแต่ละที่ค่ะ สิ่งที่สถานการณ์ในปัจจุบันวันนี้นะคะชุดที่เห็นอยู่เนี่ยท่านรองก็ดีนะคะดิฉันก็ดีใส่ชุดนี้เพราะเราไปเยี่ยมด่านมาค่ะเราจะตรวจด่านดังนั้นสถิติในด่านวันนี้
ครับ
ถ้าเป็นด่านชุมชนคือด่านตามหมู่บ้านเราตั้งนะคะจะเป็นลักษณะเหมือนการรับพี่น้องกลับจากต่างจังหวัด ถ้าเป็นด่านบริการประชาชนหน้าอบตของเราตอนนี้ก็จะเป็น ยังยังยังมีการสัญจรแบบยังยังไม่หนามากนะคะยังบาง รถเพื่อการเกษตรหยุดวิ่งแล้วค่ะ สิ่งที่เราต้องการเตรียมการช่วงนี้ก็คือ ในพื้นที่ตำบลผาสามยอดของเรานะคะจะเป็นเทศกาล ไหว้พระข้ามปีค่ะที่วัดภูคำเป้ตรงนี้จะมีพี่น้องในภาพของ ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดก็ดีที่เดินทางไปทำงานต่างจังหวัดแล้วกลับมาจะร่วมรณรงค์ในการไหว้พระอันนี้อันนี้คือเราเตรียมเฝ้าระวังอยู่ค่ะ
โอเคครับ
เป็นเป็นต้อนรับสายบุญ
<laughs>
อ่าท่านท่านรองนายกมีอะไรอยากเพิ่มเติมไหมครับ
คือเมือง
ค่ะไม่มีให้หัวหน้าสำนักเป็นคนพูดไปเลยค่ะ
โอเคครับขอบคุณทางอบต.ผาสามยอดนะครับ
ครับ คร
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเรากลับมากันใหม่
ับครับขอบคุณมากครับ
ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
เอ่อในพื้นที่เองเนี่ยปกติจะเป็นพื้นที่การเกษตรที่เป็นแบบ อ้อยต่างๆนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่โรงโม่ต่างๆที่แบบมีรถบรรทุกวิ่ง การสัญจรเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ
คือเมืองเลยเป็นเป็นเมืองท่องเที่ยวหลักของอีสานอยู่แล้วในส่วนหนึ่งเนาะ
ใช่ใช่ครับแต่แต่โซนโซนของผาสามยอดแต่พิเศษนะก็คือ
อืม
จะมีความเสี่ยงในเรื่องของรถบรรทุก
อืม
ครับที่ที่มีจำนวนมากนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่แบบน่าจับตามองเหมือนกัน
ครับ
นะครับผ่านไปหกพื้นที่คุณสติ
<laughs> เออ หกพื้นที่ โอ้โหดูคึกคักมากมีนวัตกรรมมีเครื่องไม้เครื่องมือ
เป็นอย่างไรกันบ้าง
ใน